เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา ทางบริษัทในกลุ่มเซ็นทรัลได้จัดพิธีมอบผ้าห่มในโครงการสานใจสร้างไออุ่นครั้งที่ 19 จำนวน 1,000 ผืน ให้กับประชาชนชาวอำเภอแม่แจ่ม โดยมีนายชนะ แพ่งพิบูลย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีการรับมอบในครั้งนี้
งานในวันนี้ก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการหนึ่งของในกลุ่มบริษัทในเครือเซ็นทรัลที่เราจัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปีนะครับ เป็นโครงการสานใจสร้างไออุ่น เป็นการมอบผ้าห่มให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ประสบภัยหนาว ซึ่งในปีนี้เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 19 นะครับ ก็ได้นำผ้าห่มไปแจกจำนวน 1,000 ผืนที่อำเภอแม่แจ่มนะครับในวันนี้ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็คิดว่าจะทำโครงการดีๆแบบนี้ไปตลอดอีกทุกๆปีครับ